เอายัง
ไลฟ์แล้วสวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Toyota Phuket Motors ครับผม
ครับผม
อยู่กับผมดำครับผม
ศักดิ์ครับผมไทหัว
ครับ ยินดีต้อนรับCR7 กับนะครับผม
ครับผม
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ นะครับ
วันนี้
ยิน ดีกับพี่ศักดิ์ด้วย
ครับผม
ที่ใบกระท่อมนะครับเปิดอิสระแล้ว
เสรีนะสายเขียว
นะครับผม
ยินดีด้วยครับ สายเขียวนะครับผม
นะครับตอนนี้ก็ต้มก็ไม่ต้อง
ยันกันทั้งวันเลยครับ
ยันกันแล้วนะครับผม นะครับ
แต่ถ้าใครต้องการรถเพื่อในเชิงพาณิชย์ไปขนท่มนะครับ ผมมีครับตอนเดียวแล้วก็ทำห้องเย็นให้เรียบร้อยนะครับ ติดต่อมาทางผมได้นะครับ
นะครับผม
รถบรรทุกสายเขียวนะครับ ผมติดตั้งให้พร้อมเลยห้องเย็นเรียบร้อยนะครับ ผม
แล้วก็วันนี้ ทางโชว์รูมของ Toyota Phuket Motors เนี่ยครับ
ครับ
มีผ้ากันเปื้อนสุดจ้าบนะครับผมนี่นะครับแบบนี้นะครับผมสีดำและสีแดงนะครับผม
นี่นะครับ สีดำนะครับ ผมแล้วก็มีสีแดงนะครับ ผม
แม่ค้าท่านไหนนะครับหรือว่าลูกค้า
ใช่
คนไหนอยากจะเอาไปใช้
จะออกรถใช่ออกรถ
นะครับผม
ติดต่อมาทางเพจเราก็ได้นะครับ
ติดต่อมาทางเพจของเราได้เลยเดี๋ยวเราจะไปแจกให้ถึงที่
ใช่ใช่
นะครับผมนะครับอยู่กระบี่แจกไหมครับพี่ศักดิ์
แจกครับส่งอีเวนต์ไปครับส่งอีเวนต์ส่งเคอรี่ไปส่งเคอรี่
โอ้ส่ งเคอรี่นะครับใครจ่ายครับ
<laughs> แล้วก็สมมติว่าผ้ากันเปื้อนบางคนอาจจะว่าที่ร้านนึงอาจจะมีลูกน้องด้วยก็คือว่าเพิ่มเติมมาได้นะครับว่า
ตามเพจเข้ามาได้เลยแต่วันนี้สาระสำคัญของเรานะครับผมก็คือว่าแม่ค้า
ใช่ใช่ ครับ
อยากจะออกรถอะพี่ศักดิ์
ต้องใช้อะไรบ้างหรือว่า
อย่างนั้นเราไปหาแม่ค้ากันเลยดีกว่า มาครับตามไปหาลูกแม่ค้ากันเลย
ไป เสียงอะไรนี่โอ้มาเจอแล้วครับน้องปูเป้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ค้าครับผม
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ะ
ครับ
ผ้ากันเปื้อนสวยจัง
นะครับผม
อ๋อพอดีว่ามอเตอร์เขามาแจกพี่ค่ะน้อง
โอ
อ๋อ้
แจกถึงที่เลย
อ๋อ
ครับผม
นะ
เนี่ยน้องมาพอดีเลยพี่จะถาม
ครับ
พอดีพี่อยากได้รถ
โอ
แต่พี่ก็เป็นแม่ค้าเนาะขายส้มตำตามตลาดไง
้
ครับ
พี่จะซื้อรถได้ไหมน้อง
อ๋อ
ได้ครับ
เนี่ยเอกสารพี่ก็ไม่ชัดเจนพี่ไม่ได้ทำงานบริษัทไง
เดี๋ยวผมขอลองทิมดูมั่งได้ไหมครับ
ได้ได้ได้แต่อย่าเอาไอ้
ได้ครับแล้วก็
ครกพังนะ
คุณแม่ค้าสนใจรถเป็นรุ่นไหนครับผม
ก็ตอนนี้ที่ดูไว้อยากจะซื้อแบบรถเล็กๆขับในเมืองอยากได้ยาริสสักคันหนึ่ง
รถ เล็กครับ ยาริสไม่เล็กนะครับ
เล็กๆกระทัดรัด
อย่างนั้นเดี๋ยวผมพาไปที่โชว์รูม Toyota Phuket Motors กันเลยดีกว่า
อ้าว
ไป
ไปเดินไปได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับผมไป
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวเรา เชิญคุณแม่ค้าไปที่ Toyota Phuket Motors กันเลย
อ๋อ
นะครับ
น้องมากับรถมากับพี่เนี่ยคือพี่เขินอ่ะ
ใช่ครับ เรา มาถึงโชว์รูมกันแล้วครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ Toyota Phuket Motors ครับผมเอ้า
ได้
คุณแม่ค้าสวัสดีเทลก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จูนโตโยต้าภูเก็ตมอเตอร์ยินดีให้บริการนะคะวันนี้ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามาดูรถใหม่หรือว่าเอารถเข้าศูนย์บริการหรือว่าติดต่อเซลล์ท่านไหนไว้แล้วไหมคะ
step หนึ่งก็มานะครับ step หนึ่งก็มานะครับผม
พอดีพี่อะค่ะน้องอยากจะมาดูรถสักคันหนึ่ง
อ๋ออันนี้คือเอาไปใช้งานยังไงอะคะ
อืม ก็คือพี่จะใช้ไปซื้อของตลาดอะไรประมาณเนี้ยพอดีพี่เป็น
อ๋อคือใช้
เข้า step หนึ่งเลยนะครับ
แม่ค้าไง
ระยะทางแบบสั้นๆเนาะ
ตอนนี้
ใช่ใช่พอดี
ถ้างั้นเดี๋ยวแนะนำเป็นคันนี้เลย
โอ
อ่
นะคะ
้นะครับ
าใช่ใช่เนี่ยพี่อยากได้คันแบบเนี้ยแหละน้อง
อ๋อตัวนี้จะเป็นเรียกว่ายาริสเอทีฟนะคะ
ค่ะค่ะ
จ้ะอันนี้เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเชิญดูรถรอบคันก่อนนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อเชิญดูรถรอบคันก่อนนะครับตอนนี้ครับ
อันนี้คือเขามาแบบชุดแต่งอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่
มีสกงสเกิร์ตแล้วก็ใส่ล้อแม็กแบบนี้เลยเหรอ
ถูกต้องค่ะก็คือถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจรุ่นนี้อย่างนี้แบบนี้เดี๋ยวจูนจัดให้เต็มที่เลย
อ๋อ อืม แบบนี้เลยใช่ไหมโอ้โห
ใช่ค่ะ
เซลล์เนี่ย
โตโยต้าภูเก็ตมอเตอร์นี่เขาดูแลดีแบบนี้ทุกคนไหมครับผม
อ๋อทุกคนนะคะ
อ๋อทุกระดับประทับใจนะครับผม
ทุกระดับประทับใจทั้งบริการตอนขายแล้วก็หลังการขายด้วยนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าอันเนี้ยนะเป็นแม่ค้าใช่ไหมแล้วเอกสารเราอ่ะไม่ค่อยมีไงเพราะว่าไม่ได้ทำงานบริษัท
อือฮึ อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยจะมีปัญหาไหม
ค่ะอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวจูนแนะนำเนาะก็คือคุณลูกค้าตอนนี้คือเป็นแม่ค้าตอนนี้ขายอะไรอยู่คะ
ใช่ค่ะเป็น ตอนนี้ขายส้มตำจ้ะ
โอ้ขายส้มตำอยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงไหนคะ
ขายดีมากเลยอยู่ตรงหน้ามอเตอร์นี่เองค่ะใกล้
มอเตอร์ งั้นเดี๋ยวก่อนที่จะซื้อสั่งส้มตำก่อนดีกว่าไหมคะ
ๆได้ค่ะได้อุ้ยได้ใส่ปูปลาร้าให้เต็มที่เลยน้อง
โอ้ โอเค
ใช่
ได้
เอา
ใช่
อย่างนี้ค่ะ
ดูรถก่อนไหมครับดูรถก่อนไหม
อ๋ออ๋อดูรถก็นี่ไงถูกใจคันนี้
ดูรถก่อน อ๋อถูกใจคันนี้เอา
ถูกใจคันนี้เลยเอาคันนี้เอาคันนี้
คันนี้ present หน่อยครับ present ว่ามีอะไรดีบ้างครับ
<laughs> ไม่ต้องไม่เอาไม่เอาสเปค
แกล้งเหรอ
แต่ผม
พี่ถูกใจแล้วคันเนี้ย
ไม่แต่ผมเห็นในนี้ครับไอ้ที่
ออกรถ2,000เนี่ย
2,000นี่คืออะไรครับ
โอเคเดี๋ยวก่อนที่จะอธิบายเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารเนาะแล้วเดี๋ยวจูนจะอธิบายเรื่องออกรถ 2,000 ก่อนอันนี้ออกรถ
อ่า
2,000 ก็คือจะเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าโตโยต้า
อ่าฮะ
นะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าใช้โตโยต้ามาไหม
อ่าอันนี้ซื้อรถคันแรกแต่ว่าคุณพ่อค่ะเขามีวีโก
อ๋อถ้าเกิดคุณพ่อวีโก้ได้ก็คือตอนนี้คือยังใช้วีโก้อยู่เนาะ
้ ได้ไหมคะได้ไหมคะ อ๋อ ใช่ใช่ค่ะยังมีรถอยู่
ก็คือ คุณลูกค้าสามารถที่เอาหน้าเล่มเนาะหน้าเล่มแล้วก็รถวีโก้ของคุณพ่อแล้วก็บัตรประชาชนคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ
มาเพื่อที่จะแสดงแล้วก็ยืนยันว่าเป็นความสัมพันธ์เป็นพ่อลูกกันนะคะก็คือสามารถที่จะออกรถในราคา
อ๋อ
2,000 โดยที่ไม่ต้องค้ำเลย
ก็คือพี่ ก็คือพี่ออกรถ2,000ได้เลย
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
2,000 นี่มีคืนนะคะ
คืนด้วยเหรอคะ
มีคืนด้วยใช่เท่ากับว่าคุณลูกค้าเนี่ยออกรถไปก็คือไม่จ่ายสักบาท
จริงเหรอ
อ๋อไม่ต้องจ่ายสักบาท
เดียว
แล้วมันคืนตอนไหนอะคะ
ก็คือ ป้ายแดงนะ
ก็คือหลังจากที่คุณลูกค้าออกรถไปแล้วแล้วก็ได้รับป้ายขาวมา
อ๋อก็เหมือนเป็นการมัดจำป้าย
ถูกต้อง
ใช่ครับผมถูกต้อง
อ๋อโอเค
เป็นการมัดจำป้ายแดง
แล้วครับ
อืมโอเคคุ้มนะเนี่ยซื้อที่เนี่ย
เท่ากับเราเช่าป้ายแดงครับ
อย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเรื่องเอกสาร
อ๋อครับผม
ของลูกค้าเลย
อืมได้ได้ได้
ครับครับครับ
ได้ได้ค่ะ
นะ
โอเคโอเคเอา
โอเคโอเค
โอเคลูกค้าขายส้มตำเนาะ
เดี๋ยวเชิญนั่ง
ใช่ใช่ครับผม
ได้เดี๋ยวท่านก็เดี๋ยวขออนุญาตเชิญคุณลูกค้านั่ง
โอเคเชิญนั่ง
ไปนั่งคุยที่ร้านจี้ไหมน้อง
<laughs> ได้
ไปนั่งคุยที่ร้านจี้ดีกว่าเดี๋
ไป ทางเรามี
เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านกันเลย
ยวเผื่อลูกค้าจะมาซื้อไก่
เราไปร้านจี้เราไปร้านจี้
ได้
ย่างไงเออ
ไป
นะครับ
ไปนั่งคุยที่ร้านดีกว่า
อ๋อ
เนี่ยน้องร้านจี้
ของเรานะครับผมลูกค้า
เดี๋ยวนี้
อยู่ตรง
ท่าน
ใช่ไหม
นี้อยู่ตรงนี้
ไหนนะครับที่ไม่สะดวก
ขายดีไหม
เข้ามาติดต่อของเราติดต่อเข้ามาทางเพจนะครับเดี๋ยวเราจะส่งเซลล์
ขายดีมาก ส่วนใหญ่เซลล์มอเตอร์เขาก็มาซื้ออ่ะ
นะครับผมไปที่ร้านของท่านเลยนะครับผมออเดอร์มาด้วยว่าเซลล์ผู้หญิงผู้ชายนะครับผมขาวสวยหมวยจะเอาแบบไหนออเดอร์มาก่อนนะครับผม
ติกเหนียวติกเหนียว
นะครับ นะครับ โอเคโอ้มีติดข้าวเหนียวด้วยนะครับผม
ข้าวเหนียวก็มา
ขายหมดติกเนาะ
ข้าวเหนียวก็
ขายหมดติ๊ก
ขายหมดติกนี่เลยวันๆอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงเนาะโอ้ยนี่กิจการพี่ค่อนข้างที่จะใหญ่
ครับผม
ใช่
โต
ขายดีน้องขายดีมากวันหนึ่ง4-5
ขายดีเนาะ
พันอยู่
4-5 พันนี่คือจำนวนจานหรือว่าจำนวนเงิน
ใช่
4-5 พันนี่คือหนี้เหลือ
หมายถึงเงินที่เราต้องคืนเขา4-5 พัน
หมายถึงเงินที่ต้องไปจ่ายหนี้ใช่ป่ะโอเคถ้างั้นอย่างนี้
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะอธิบายก่อนนะคะก็คือว่าเอกสารที่จะต้องใช้ซื้อรถ
อือฮึ
อันดับแรกเลย
ค่ะ
คุณลูกค้าเนี่ยจะต้องมี บัตรประชาชน
บัตรประชาชนพี่มีค่ะพี่มี
มีเนาะคนไทยนะคะ
เป็นคนไทย 100% จ้ะเป็นคนไทยแน่นอน
คนไทยล้วนๆเนาะ ได้อันดับที่สอง
อ่า
ทะเบียนบ้าน
อ๋อมีค่ะมีพี่เป็นคนภูเก็ตเลยเนาะเป็นคนมีบ้าน
เอาคนภูเก็ตเลยถ้าจำเป็นเจ้าบ้านเลยมีบ้านอ๋อมีบ้านเนาะดีดีค่ะไม่ได้อยู่ในใต้บันไดใต้สะพานอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เนาะ
มีบ้านอยู่นี่ภูเก็ตเนาะอืมใช่ใช่มีบ้าน ไม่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 พี่มีบ้านไงมีบ้านมีบ้านั
อ๋อมีบ้านโอเคอ นดับสาม
อ่า
สมุดบัญชีธนาคารย้อนหลัง6 เดือน
อ๋ออันนี้พี่มีพี่มีพี่มีใช่ค่ะ
มีเนาะพี่ขายอย่างเงี้ย4-5 พันต่อวันเนี่ยจูนว่าพี่ต้องมี
ดูนะ
ใช่
อาจ
ครับ
ใช่
จะเข้าแบบรายเดือน
ข้าวเหนียว
ดูกระติกข้าวเหนียวพี่ก่อน
ใช่ไหม
ขายอยู่หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
รายเดือนเข้ารายเดือนหรือเข้ารายวัน
เวลาลูกค้ามาจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะโอนพร้อมเพย์ให้พี่บ้าง
อ๋ออย่างนี้ statement เดินดีเลยถ้างั้นก็คือไฟแนนซ์ก็จะอนุมัติง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะอันดับสุดท้าย
หรือเวลาใช่ใช่ ใช่ใช่ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะคะเพราะว่าพี่ อยู่ตรงนี้ก็จะต้องมีการเช่าร้านถูกไหม
อืม ใช่ค่ะใช่
อันนี้มีใบ เสร็จเช่าร้านใช่ไหมคะ
มีจ้ะมีจ้ะในหัวแกเขียนไว้ให้พี่แล้วอืม
อ๋อก็คือจ่ายเป็นรายเดือนเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
โอเคก็คือจะให้เลือกเนาะก็คือจะมีในส่วนของ ใบเสร็จเช่าร้านหรือว่าเป็นใบเสร็จที่คุณลูกค้าไปซื้อของมาทำ
อืม ก็คือหมายถึงว่าถ้าพี่ไปซื้อของแมคโครอย่างเงี้ย
ใช่
ใบเสร็จแมคโครก็คือพี่เก็บมาได้อย่างเงี้ยเหรอแล้วซื้อของตลาดอย่างเงี้ยได้ไหม
ใช่ ถูกค่ะ
อ๋อก็คือใบเสร็จทุกอย่างคือเก็บมาได้หมดเลย
ได้ค่ะ ใบเสร็จทุกอย่างก็คือเวลาพี่ไปซื้อของมาปุ๊บพี่ก็เก็บมาเลย
อ๋อโอเค
แล้วก็เอามาโชว์เอกสารพวกนี้ให้กับไฟแนนซ์
อ่าฮะ ค่ะ
เนาะก็ไม่ยาก
ก็คือใช้
อนุมัติภายใน3 วันรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องใช่ไหมก็คือพี่ออกได้ชัวร์ๆเลยใช่ไหม
รู้เรื่อง ออกรถได้แน่นอน
โอ
แล้วอย่างพี่มีพ่อใช้โตต้าด้วย
้
อย่างนี้ง่ายเข้าไปใหญ่เลย
อืม พี่ออกรถแค่2,000 บาทเองเหรอน้อง
ใช่2,000
อืมแล้วก็2,000นี้ก็ได้คืน
ได้คืน
โอ
เท่ากับศูนย์
้
เท่ากับว่าพี่เอารถคันนี้ไปใช้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว
เท่ากับออกรถศูนย์อ่ะ
โอเคโอเคงั้นพี่
ได้ทุกคันได้ทุกคันดันทุกเคส
เจ๋งป่ะ ใช่ได้ทุกคันดันทุกเค้ส
โอ ก็คือ3 วันพี่สามารถออกรถมาใช้ได้เลย
ถูกต้องค่ะ
โอเคโอเคงั้นพี่เอาคันเมื่อกี้เลยที่พี่ไป
ที่ไปเตรียม
ได้
ดูอ่ะคัน
ได้
สีดำเลยนะโอ้
สีดำเมื่อกี้
ได้
แต่งแบบนั้นเลย
เออ
อันนี้แสดงว่าเมื่อกี้น้องๆเขาแจกผ้ากันเปื้อนพี่แล้วใช่ไหม
นะน้องลงรถเลย
ใช่
คะ
ใช่ใช่เนี่ยน้องเข้ามาให้ผ้ากันเปื้อนพี่พอดีพี่ก็
ครับผม
อย่างนี้แล้วกันอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะขอนะคะ
เลยถามเขา อืม
ก็คือให้คนที่ดูอยู่ไลฟ์สด
อ่า
ใช่
ณตอนนี้นะคะ
อ่า
กดไลค์กดแชร์กด
อ่า
คอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวทางเราเนี่ย
คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์มา
จะมีผ้ากันเปื้อนเนาะล็อตที่2แต่ว่าต้องรอนิดนึงเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะแจ้งเข้าไปในไลฟ์อีกทีนึงว่าจะสามารถที่จะมารับได้เมื่อไหร่ นะคะ
นะครับผม
มี2สี
มีลูกค้าถามมาครับผมว่า อย่างพ่อใช้โตโยต้าแล้วตอนซื้อต้องใช้ชื่อพ่อหรือชื่อลูก
ชื่อลูกได้เลยก็เหมือนอย่างเคสเมื่อกี้
อ่าครับผม
เคสเมื่อกี้ก็คือสามารถที่จะ ใช้ชื่อของลูกซื้อได้เลยโดยที่ใช้เอกสารของพ่อก็คือจะเป็น หน้าเล่ม รถยนต์คันที่ใช้อยู่แล้วก็บัตรประชาชนของคุณพ่อนะคะ สามารถที่
นะครับ
โอนสิทธิ์ได้เลย
อ่า
ใช่ค่ะ
นะครับตอบคุณ
คุณอะไรคะ
นี่นะครับ
ปรา
อ่า
คุณไปยา
ยา
อ่า
อย่างอ๋อโอเคต่อคุณไปยานะคะ
นะครับ นะครับผม
พ่อใช้โตต้าก็สามารถที่จะโอนเป็นสิทธิ์ของลูกมาใช้ได้เลย
นะครับ
โอนสิทธิ์เนี่ยจะโอนสิทธิ์ได้ก็คือจะมีพ่อแม่ลูกสามีภรรยา
อืม อ๋อนะครับผม
ใช่
ใครมีคำถามข้องใจนะครับถามเซลล์ได้เลยนะครับผม
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมตอนนี้
ใช่ กดแชร์แต่ว่าจะขอนิดนึงสมมติว่าคนที่ต้องการผ้ากันเปื้อนเนาะ
นะครับ อ่า ครับครับ
รบกวนช่วยแชร์ให้นิดนึงนะคะ
ใช่
นะครับผมแล้วก็คนที่จะเอาผ้ากันเปื้อนเนี่ยครับอยู่ตรงไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยว
อืม
แม่ค้าพ่อค้า
ของเราจะไปแจกให้ถึงที่
แม่ค้าพ่อค้า
นะครับผม
ได้หมดเลย
ใช่ครับผม
ค้าขายได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ใครก็ได้ ใครที่อยู่บ้านอยากจะใส่ผ้ากันเปื้อน
ขายทงขายท่อมอยากจะใส่
ได้หมดเลย
ได้หมด
ได้หมดเดี๋ยวเราไป
เนี่ยอย่างพี่ศักดิ์ไงขายท่อม
ขายใบกระท่อมนี่ใส่ได้เยอะอยู่นะ
เนี่ยใช้สองอันเลย
เดี๋ยวเราจะไปแจกให้ถึงที่เลย
ใช่ใช่
นะครับผมนะครับ แจกให้ถึงที่แถมล่มให้ด้วย
จริงอ่ะ
นะครับ
โอ
อืม
จริง้ นะครับผม
ย
กันฝนกันแดดได้หมด
ในไลฟ์วันนี้ใช่ไหมในไลฟ์วันนี้ใช่ป่ะ
ในไลฟ์วันนี้ในไลฟ์วันนี้ในไลฟ์
โอเค
ทั้งกันเปื้อนกันฝนกันแดดครบวงจรเลยของเรา
วันนี้ อ่า ใช่ครับผม
กันฝนกันแดด ทำไมภูเก็ตมันยังไง
อ่า
ฝนตก
แดดแดดตกตกแดดแดดตกตก
<laughs> คุณพี่ปิยาบอกว่าจะเอาไว้ทำครัว
ฝนแดดแปดปีเหรอ
เอาไว้ทำครัว
อ๋อ
นะครับผม
ได้ได้ได้
สวยนะสวยสวยกันเปื้อนนะ
ได้
ออเดอร์มาเลยครับว่ากี่
เอา
เผื่อตอกไข่เนี่ย
ผืน นะครับผม
คุณพี่ปยาเอากี่ผืน
ตอกไข่
เดี๋ยว
คอมเมนต์มาเลยค่ะเม้นต์มาเลยเอากี่ผืน
ฝากน้องแอดมินดูพี่ปยาด้วยนะครับผมติดต่อกับพี่ ปยานิดนึง
ได้
นะครับผมชื่อถูกไหมครับพี่
เม้นต์มาเลยว่ากี่ผืน
ขายชาบูตลาดจี
อยากได้ผ้ากันเปื้อนแจกไหม
อยากได้ผ้ากันเปื้อน แต่ร้านนี้รู้สึกว่าลูกค้าเข้าเยอะนะ
อืม
จริงอ่ะลูก
ครับที่ใช่ครับ
ใช่ใช่ที่ตลาดจีใช่ไหม
ที่ตลาดจีใช่ครับผม
ขายชาบูเสียบไม้กับ
ใช่ใช่ รู้สึกว่าแม่ค้าสวย
แม่ค้าสวย
เออ แสดงว่าต้องให้พิเศษ
ร้านนี้ใช่ครับผม
เนี่ยเราก็เคยไปกินกันไม่ใช่หรอ
Location นี่จะอยู่ที่ในตลาดจีเลย
ที่ตลาดจีใช่
ใช่ครับผมร้านนี้แม่ค้าสวยนะครับผม
ได้ได้คุณอะไรนะคุณบูบี้ใช่ไหม
ได้นะครับ เอาคุณบู
บูบี้อ่ะบูบี้
คุณบูบี้
อ๋อ
คุณบูบี้
บี้สวยแบบมีน้ำมีนวล
เออเม็ด
นะครับผม
จำได้จำได้
เอากี่ผืนสีอะไรบ้าง
แม่ค้า
แอดมินติดต่อไปหน่อยนะครับผมแอดมิน
แม่ค้าอวบอวบอ่ะแม่ค้าอวบอวบ
แอดมินนะแอดมินเนี่ยแอดมินจดไว้ละ
นะครับผม จดไว้แล้วนะครับผม แจกคนอยู่ต่างจังหวัดไหมคะ
แม่ค้านั่นน่ะ
คุณชาลินีมีสุขแจกคนต่างจังหวัดด้วยครับผม
แจก
แต่ว่า
เดี๋ยว
ส่งไปให้หรือว่าไง
ส่งไปให้ครับผมพี่อยู่จังหวัดไหนครับผมช่วย
ส่งไปให้นะได้เลย
จังหวัดไหนเอางี้
คอมเมนต์มาหน่อย นะครับผม
เดี๋ย
ครับ
วบอกจำนวนมาแล้วก็เดี๋ยวเราส่งไปให้พร้อมกับให้
อ่า
inbox หลังไมค์
ครับผม
อืม
ว่าขอชื่อที่อยู่
ใช่ใช่
ในการจัดส่ง
ขอชื่อที่อยู่ในการจัดส่งนะครับผมคุณพี
คุณพี่อะไร
่ชาลินีมีสุขนะครับผม
คุณพี่ชาลินีมีสุข
น้อง
มีสุข
ติดต่อมานะ
แอดมินนะครับผม
นะครับได้
คะ
อย่าลืมติดต่อคุณพี่
ได้
หลังไมค์ไปเลย
ชาลินีมีสุขด้วยนะครับผม
ฮะ
นะครับของพี่ปิยาหนึ่งผืนครับผมจะ
สีอะไรถ้ายังไง
ฝากคุณจูนเอามาให้ด้วยนะคะ
สีอะไรก็แจ้งชื่อมาด้วยนะครับแจ้ง
นะครับผม
โอ้ยขอบคุณ
สีมาด้วยนะครับ
นะครับผม
มากคุณพี่ปยาขอบคุณมากค่ะ
นะครับผมคุณพี่ปยาเดี๋ยวให้เซลจูนไปส่งให้ถึงที่เลยนะครับผมนะครับ นะครับ
แม่ค้าคนนี้ไม่ใช่ชอบเปลี่ยนสีบ่อยๆ
อยุธยาค่ะอยากได้ผ้ากันเปื้อนกับล่มค่ะ
โอ้คุณชาลินี
โอ้อยุธยาติดตามเราเลยเหรอ
คุณชาลินีอยุธยานะครับผม
ไกลมากอยู่อยุธยาแต่มาดูเราถึง
โอ้
ใช
ภูเก็ต
โหยิน่ดีนะครับโอ้
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
มากนะคร
มากนะค
คนที่ว่าต่าง
ับ
ะ
จังหวัดด้วยนะครับที่ติดตามทางเพจเรานะครับผม
ขอบคุณพี่ ชาลินีด้วยนะครับผม
ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวภูเก็ตแวะมาเที่ยวมาเยี่ยมเซลล์ได้
มาเยี่ยมชม Toyota Phuket Motors ได้นะครับผมเพราะว่า Toyota Phuket Motor มีเครื่อง
ใช่เยี่ยมเซลล์ เยี่ยม
กา
ดื่ม
แฟเครื่องดื่มพร้อม
นะครับผมเอา
มีขนม
มีใครอะไรอีกครับ
เซลล์หล่อคุณยอดมนุษย์คุณยอดมนุษย์บอกเซลล์หล่อ
ยอดมนุษย์ยอดมนุษย์อีอียอดมนุษย์อีอีด้วย
<laughs> เบียร์
คนไหนคนไหน
นะครับ นะครับผม
อ่ะหล่อทุกคนหล่อทุกคน
ขอเบอร์โทรคุณจูนด้วยนะโสดไหม
เฮ้ย
ไอ้นี่
ไม่เอาไม่เอา
<laughs>
ลูกค้าเราไม่แกล้งกันนะคะ
อะไรไม่เกงนะครับไม่เกงเซลล์นะครับผม
เราอย่าแกล้งกันนะคะ ไม่อยากโดนช้อนแกงค่ะ
นะครับ นะครับ
ไม่อยากโดนช้อนแกงเลย
ยินดีค่ะมีโอกาสจะไปเยี่ยมนะครับผม คุณกนกการนะครับอ๋อสวัสดีคุณกนกการด้วยนะครับผม
คุยกับดอกการสวัสดีนะค
สวัสดีครับ
สวัสดีนะ
ะ
ทุกท่านที่
ครับมี
ติดตามเพจ Toyota Phuket Motor นะครับผม
นะครับผม ใช่ครับ มีข้าวเหนียวจริงไหมอ๋อ <laughs> นะครับ แล้ววันนี้สำหรับลูกค้าก็ได้สาระไปเยอะนะ
อืม
สำหรับการที่
ต้องการออกรถ
เรา
ต้องการออกรถแต่แบบบางทีแม่ค้า
ใช่
ใช่
กลัวว่าเฮ้ยจะออกไม่ได้
ออกยากหรือออกยากไม่มีเอกสาร
หรืออะไรประมาณเนี้ย ออกได้จริงไหมเอาที่เราพูดเนี่ย
ออกได้จริงดิ
มีคนถามมาว่าเอ้ยจริงหรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ย
สมมุติว่า
จริงจริง
ถ้าลูกค้า ในส่วนของเครดิตข้อมูล เกิดมีปัญหาเนี่ยเราจะมีอีก step หนึ่งนะครับผม
อีก step หนึ่งในก
อ๋ออีก step หนึ่
ไว้
ารให้
ง
ด้วยนะครับ
ลูกค้า
นะครับ
มีรถใช้งาน
อ่า
อ่ะ ถ้าผมถามว่าเฮ้ยผมอยากออกรถอะแต่ผมติดเครดิตอะ
ครับ ใช่ใช่
ออกได้เปล่า
ได
ได้ครับผมได้
้
ที่เราเข้ามาปรึกษาก่อน
เข้ามาปรึกษาทางเซลล์
เราจัดให้
ปรึกษา
ทุกคนได้
เราจัดให้
เราจัดให้นะครับผม
อ่า
นะครับ
เราสามารถปรึกษากันได้
ใช
นะครับผมไม่สะดวกเข้ามาที่นี่ติดต่อเพจ Toyota Phuket
่ เราไปหา
มันจะมีโปรแกรมของคินโตะใช่ไหม
Motor มาแล้วเดี๋ยวทางเราจะส่งเซลล์ไปให้ถึงที่เลย
อ่าใช่
นะครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นโปรแกรม
คินโตะเหรอคินโตะนะครับ
คินโตะ ใช่คินโตะ
แล้วก็
สำหรับ
นะคะ
อยากรู้ว่าคินโตะคืออะไรนะครับผม
ไม่เช็คเครดิตข้อมูล
ก็ นะครับผม
นะครับผม
ก็เข้าไปที่วัดนะครับ
ก็คือหมายถึงว่าลูกค้าติดเครดิต
เบื้องต้นนิดหน่อย
ก็ยังซื้อได้
ใช่แต่นั้นเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อน
อืม
เราอุ้มไว้ก่อนเนาะ
นะครับผมมีอะไรติดต่อเซลล์มานะครับผม
โตโยต้าจะเปิดตัว ใช่ไหม
แล้วก็นี
ใช่ใช่
เร็วๆนี้
่เดี๋ยวสัปดาห์หน้
นะครับ
ไม่ เปิดแล้ว
าหรือเปล่าอาจจะมีทีมอื่นมาไลฟ์นะครับผม
ใช่อาจจะเป็นทีมอื่นอันนี้เราเกริ่นๆไว้
อ่าใช่
มีเปิดตัวใหม่2รุ่นนะ
ก่อน
นี่ Revo
รีโว GR Sport นะครับผม
GR Sport มีทั้งตัว
กับฝั่งนี้
Z Edition
Z Edition และก็ตัวยกสูง
เป็น Rocco เนาะ
นะครับผม ใช่เป็น
มันจะเป็นตัวชุดแต่ง
รอบคันชุดแต่งรอบคันนะ
รอบคันเลยดูแล้วสปอร์ตเล้าใจ
ต้องถูกใจ ขาแต่งนะใช่วัยรุ่น
ถูกใจขาวัยรุ่น ขาแต่งโดยที่ว่าออกรถไปก็คือใช้เงินไม่เยอะใช่ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วก็คือจะได้ทั้งชุดนี้เลย
ไม่ต้องตกแต่งใช่ เพราะส่วนใหญ่ก็จากโรงงานมาแล้วนะครับจากโรงงานมาแล้ว
นะครับผม คุณบูบี้ถามมาว่ามีโปรซื้อก่อนผ่อนทีหลังไหมครับมีครับผม
มี
ครับผมไม่ผ่อน 3 เดือนก็เดี๋ยว
90 วันก็มีนะ
ทางเราส่งคนไปยึดครับผม
<laughs> ไปยึดแผงเลยเหรอ
นะครับ ไปยึดรถ
ยึดไม่ยึดรถ
อ๋อยึด
ยึดรถ
แต่แผงยังไม่ยึด
เออ
มานะครับผมโอเค
มีอีกรุ่นหนึ่งพี่
นะครับ
อีกรุ่น
ดำ
เอามีรุ่นหนึ่งมีรุ่นหนึ่ง
หนึ่งพี่ดำนี่ครับ นี่ครับตัวเด็ดของเรานะครับผมโตโยต้าเนี่ย
นี่ โตโยต้ายาริส
ไม่ใช่ฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์พี่ฮะ
นะครับ
ฟอร์จูเนอร์
มุกใช่ป่ะมุกใช่ป่ะ
ล่าสุดเลยนะครับ
ผม
มุก
ดูใน TikTok เขาบอกว่าคันนี้ GTR
ไม่ใช่ GR Sport
GTR Sport ชุดแต่ง GR Sport
นะครับผมไอ้นี่นะครับผม Fortuner ใหม่มานะครับ
อ่า
จะมีอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะ อาทิตย์หน้านะเขาจะ
Fortuner ติดเครดิตออกได้ไหม
ได้
ได้เหมือนกัน
ได้
ได้เหมือนกัน
โอ้ โปรลูกค้าโปรลูกค้า มีโปรลูกค้าประวัติดี
อ๋อลูกค้าวันนี้ก็คือ
ผลไหมครับ
ลูกค้าประวัติดี
คุณปิยาช่วยทำมาหากินมากเลยครับผม
ฟรี
อะไรนะ
คุณปิยาถามว่า
ฟรี
คุณปยาใช่ไหม
ฟรีดาว
ใช่
ถามว่าไง
มีโปรลูกค้าประวัติดี
ฟรีดาวนะครับผมแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษ
บ้างไหมคะ ดอกพิเศษ
อ๋อมี
มี
มีครับผม
ลูกค้าประวัติผ่อนดีก็คือต้องเป็นลูกค้าของ Toyota Leasing
ของ เอเกตใช่ไหม
เป็นลูกค้าเอเกตก็สามารถที่ออกรถ
อ่า
2,000 บาทได้เหมือนกัน แล้วก็ของแถม หรือว่า ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเรามีให้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าไงอ่ะถ้าคุณปยาสนใจจริงๆยังไงอ่ะแนะนำว่าให้เข้ามาดูรถหรือไม่ก็ติดต่อจูมาได้เดี๋ยวจูจะให้เบอร์หลังไมค์ไปนะคะ
ครับผมแล้วก็ที่ดอกพิเศษเราให้นะครับผมตอนออกรถให้หลายดอกเลยนะครับดอก
ใช่ อืมให้ลายดอก
พวงมาลิดอกมะลินะครับผม
พูดอย่างนี้นี่คือน่ากลัวนะหลาย
ดอกมะลิด้วยเลย
ไม่ใช่
ดอกเนี่ย
เราให้ดอกมะลิหนึ่งพวงเลยนะครับผม
หรือว่าแถมด้วยดอกดาวเรืองด้วยก็ได้นะ
นะครับ ดอกดาวเรืองด้วยครับผมห้อยหน้ารถ
บางทีก็จะมีกุหลาบด้วย
กุหลาบด้วยนะครับผม
เออกุหลาบด้วย
หลายดอก
ได้ครับสำหรับคุณปิยานี่เดี๋ยวให้ เพิ่มไปเลยนะครับผม
ให้ผ้ากันเปื้อนไปสัก
ให้ผ้ากันเพิ่ม
10 ผืน
นะครับผม
ใช้คนเดียวให้ใช้คนเดียวเลย
แต่วันละหนึ่งผืนเลยเหรอวันละหนึ่งผืนนะฮะ
นะครับผม
ใครนะ
คุณอะไรเนี่ย
คุณไตรรัตน์เหรอ
คุณไตรรัตน์บอกว่าผ้ากันเปื้อนสวยมากครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากค่ะคุณไตรรัตน์
ต้องมีปลาดาวด้วยจริงๆนะ
ครับ FC เซล
FC เซลพลอยประดับ
พลอย อ๋อเซลพลอยประดับ
มาเร็วมาเร็วน้อง
อ๋อ
พลอย
พลอย
เซลพลอยประดับอ๋อน้องพลอยน้องสาว
ประดับ
โอ้น้องพลอยอ๋
ของเรานี่เอง
อ๋อ
นะครับผม
อนี่ไง มาขอแนะนำตัวให้ทางนั้นชื่นใจหน่อยเร็ว
คุณพี่สมัยคุณพี่สมัย
ใช่ใช่ใช่คุณพิสมัย
น้องพลอย
สนใจผ้ากันเปื้อนคุณพี่สมัย
คุณพิสมัยสนใจผ้ากันเปื้อนน้องเอ็ดมิน
ได้น้องแอดมิน
จ้าไอ้บิน
แท็กไปไหนแท็กไปหน่อย
จัดหน่อย
นะครับผมถามว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็เดี๋ยว
อยู่ตลาดไหน
จะไปแจก
นะฮะ
ให้ถึงที่เลย
คุณปยาบอกว่าขอธูปเทียนด้วย
ขอ
มี
น้ำมะพร้าว
คุณปยาจะเอากำยานได้ไหม
เอา ครับ
ไม่อย่างนี้ไงก่อนออกรถใช่ป่ะเราเป็น
อ่า
คนพุทธใช่ไหมถ้าลูกค้าที่เป็นคนพุทธบางคนเขาก็จะ
ความ เชื่อ
มีความเชื่อ
มีความเชื่อแตกต่างกันไป
เราก็จะพาไปไหว้
ใช่ครับผม
เราก็จะมีพระพรหมอยู่ทางด้านหน้าของโชว์รูม
ใช่
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวแถมมะนาว
เราเตรียมดอกไม้เรามีดอกไม้ธูปเทียนให้
ให้สี่ลูกด้วยตั้ง
มะนาวสีลูก
นะครับผม
มะนาวที่ไว้ใต้รถเห็นไหมที่ล้อ
ไว้ที่ล้อนะ
แต่เราจะไม่มีของเส้นไหว้นะครับถ้าคุณปริยาอยากจะมีของเส้นไหว้ก็เอามาได้ครับเดี๋ยวเซลล์กินเอง
ไก่ ไก่เป็ดอะไรแบบนั้นเหรอ
นะครับ เซลล์กินหมดครับไม่เลือกครับช่วงนี้โควิด นะครับ
ของเส้นนะ
ของเส้นกินหมดครับ
ของเส้นกินหมด
แล้วไหว้ยัง
ไม่ครับกินหมด
กินก่อนไหว้
ไก่กล่องอะไรบ้างกินหมด
กินก่อนไหว้
ใช่ใช่กิน
ไว้ไม่ทันไว้ไม่ทัน
ไม่ทันน้ำพงน้ำพร้าวเคยเอามากินหมด
กล้วยเอากลับบ้านไหม
โอ้ยกินหมด ไม่เหลือครับกินหมดกินหมด ดาวศูนย์มีไหมเซลล์ดาวไม่มีตังดาว
เอา
คุณบูถามว่า
โอ้
ดาวศูนย์มีไหมเซลล์
ดาวศูนย์มีไหม
ได้ครับได้
เขาไม่มีตังดาว
inbox มาเลยครับ
ได้
ได้ครับได้ครับ
หรือว่าติดต่อทางแอดมินมาเลยได้ครับเดี๋ยวเราจะให้
ใช่ใช่คุณบู
ทางเซลล์ประสานไปให้นะครับ
อ๋อคุณพิสมัยบอกว่าใส่ทำอาหารนะครับผม
อ๋อได้เลยค่ะจัดไป
อืม
ได้ครับ
ค่ะ
วันนี้สงสัยลูกค้าที่เข้ามาดู 30,000 คนนี้ได้สาระมากเลย
ได้สาระมาก
นะครับผมกับการในนี้นี่เวลาเราเหลือเท่าไหร่ครับนี่หรือว่าไม่จำกัดเนี่ย
ยังอีกได้ชั่วโมงไหม
อะไรเนี่ย
อยู่ได้ประมาณ2
ยังได้อีก2 ชั่วโมงนะครับผม
ชั่วโมง ได้อยู่2 ชั่วโมง
เดี๋ยวเราจะมี
นี่ใครยังไม่ได้ผ้ากันเปื้อนนี่แท็กมาด้วยนะครับผม
กดไลค์
แท็ก
บอกด้วยนะ
ยังอ่ะกด
มา
ที่
ไลค์ยังคนที่จะเอา
กดไลค์แล้วยัง
กดไลค์
ผ้ากันเปื้อนกดไลค์หน่อยนะคะ
กดติดตามให้หน่อยนะครับ
พี่ขอนิมนต์หลวงพี่ไปด้วยไหมครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วย Subscribe
อ๋อ ทางเรามีบริการให้ครับหลวงพี่
ได้หลวงพี่
นะครับผมมี
เดี๋ยวจะไปนิมนต์มาจากวัดให้เลย
หลวงพี่เท่งหรือเปล่า ว่าหลวง
นะครับผมโอเคอย่างนั้นเราก็เลยเวลากันมาเยอะแล้วนะ
จริงเหรอ
อ๋อเดี๋ยว
มีรถทดลองขับเหรอ
แอดมินเราบอกว่ามีรถทดลองขับ
มาแล้วของโตโยต้านะโตโยต้ารีโวครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ
มาแล้ว ใช่ไหม มีมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
วันไหน ใครสะดวกว่างที่จะมาดูรถตัวจริงหรือว่าทดลองขับก็ติดต่อมาทางแอดมินได้หรือว่าทางเพจ
มาที่ ใช่
นะครับผมเข้ามาที่
ก็ได้ครับ
Toyota Phuket Motors ได้เลยเราเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์8 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับผม
จันทร์ถึงเสาร์จันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์นะครับผม นะครับจันทร์ถึงเสาร์ นะครับ
8 โมงถึง5 โมงเย็น
8 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับผม
อ่า
ชาลินีมีสุเคยไปไกลสุดปัตตานีค่ะขับรถไปเองใช้เอทีประหยัดน้ำมันมาก
โอ
โอ
โอ้ข้อบคุณ
้
ขอบคุณนะค
มากคร
ขอบคุณนะ
ับ
ะ
ครับคุณชาลินีครับผม
ขอบคุณมากครับ
นะครับ
เห็นไหมเห็นไหมโตโยต้าเราเห็นไหมประหยัดจริง
นะครับ โตโยต้าเรา
ประหยัด
นะครับ
ๆผม service แต่ละครั้งก็ไม่สูงด้วยนะ
ลูกค้าถูกเข้ามาเชื่อทำนั่นกันนะ
ค่าใช้จ่าย นั้นก็
ไลฟ์สดของเราเนาะ
นะครับ ไลฟ์สดของเราวันนี้นะครับผม
ฝากติดตามใช่ใช่ใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนหรือว่าคนที่ add มาแอดมินยังไม่ได้แท็กไปหรือไม่ได้ติดต่อไปนะครับผม
ครับ
อือฮึ
เดี๋ยว
สามารถติดต่อ
ก็
ยังไงเดี๋ยวติดต่อ
มาภายหลังได้นะ
ให้ทักมาหน่อย
ใช่ให้ทัก
อ่า
ให้ทักกลับมาหน่อยใน inbox เนาะ
มาหน่อยนะครับผมหรือว่าอยากจะให้ทางเราเอาไปแจก ผ้ากันเปื้อนที่ไหนหรืออะไรยังไง
ที่ตลาดไหนก็แจ้งมา
อ่า
นะ
ได้
ก็แจ้ง
ครับผมหรือ
นะครับ
มาได้เลย
ลูกค้าอยู่ตลาดไหนหรืออยากจะสอบถามแคมเปญรถหรืออะไรพวกนี้ครับ
ใช่ อ่า
เข้ามาสอบถามที่แอดมินของ Toyota Phuket Motor ได้เรามีแอด้มิน
ได
ที่จะตอบรุ่นลูกค้าเนี่ยครับ
แล้วก็คอยดูแลลูกค้าอยู่
ใช
ใช่ใช่
่ครับผมนะครับไม่ว่ากระบะ รถเก๋ง
อือฮึ
นะครับหรือว่าตอนนี้เป็นมีรถตู้ Fortuner
รถตู้ Fortuner มีหมด
มีครบนะครับผม
มีทุกประเภทรถ
ใช่ครับผม
ใช่ใช่
ไว้ใช้งานไว้ใช้ส่วนตัวคือเรามีหมดเลย
ใช่ครับอ้าวอย่างนั้นเดี๋ยววันเนี้ยทางเราขอจบการไลฟ์ไว้ก่อนดีกว่า
อือฮึ
นะครับผมเพราะว่ามันกินเวลาของเราไปนานแล้ว
ได้ได้ ใช่
โอเค
นะครับผม ไม่ใช่อะไรครับเซลล์คอแห้งเลย
เจ็บคอ
อืม
เจ็บคอนะ
นะครับผมโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเรา3 คนนะครับผมแล้วก็
ได้เวลาจะมากินน้ำแล้ว ฝาก
น้องๆ ของ Toyota Phuket Motor ทุกคนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีและ
นะ
สวีเดน
ขอบคุณ
ครับผม
ครับสวัสดี
ค่
ขอบคุณกับเพจนะครับ
สวีเดนครับ
ะ
ผม
สวัสดีจากใจบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ